ละครสั้นเรื่องเมื่อครูให้ฉันไปย้อมผมสีดำแต่ดันจุดๆจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย ขอเฟลขอเฟล ขอเฟล โอ้ย อือโอ้ยนี่ฉันฝันไปหรอเนี่ยโอ้โห อุตส่าห์ฝันว่าได้กินหมูกระทะ อืมอาบน้ำอุ๊ยเดี๋ยวเอาเหมียวแจ่มเข้าไปอาบน้ำด้วยก่อนดีกว่าโอเคว้าวเฮ้ยเจ้ามนุษย์อย่าทำฉัน เฮ้ย อ่ะเจ้าแมวอาบน้ำเสร็จแล้วมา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 อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เอ๊ะอยู่ๆดีๆฉันก็โดนจับไปอาบน้ำ อืมใส่ชุดไปโรงเรียนวันนี้ใส่ชุดนักเรียนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเอาตังไปโรงเรียนก่อนดีกว่า อืมเอาข้าวปั้นอุ๊ยฮอทดอกเอ๊ะทำไมตัวนี้มันเหมือนคือลาเลยเนี่ยเนี่ยมีเอิมสีแดงอยู่ด้วยอะ เดี๋ยวเอาชานมไข่มุกเสร็จแล้วก็ชาวกล้วยดีกว่า เอาชาเขียวด้วยค่ะเสร็จแล้วก็ข้าวปั้นหนึ่งค่ะเสร็จแล้วก็ขอเป็นช็อกโกแลตหนึ่งค่ะได้เลยจ้ะ เดี๋ยวรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่า ลาลาลาดีใจจังเลยวันนี้ฉันมาเช้า เฮ้ยไม่ใช่เช้าแล้วนี่นี่มันเก้าโมงแล้วนี่เริ่มคาบแรกแล้วนี่โอ้ my god อาจารย์เอเรียบร้อยครูเข้าสอนเลย เฮ้ยทำไมมาช้าจังเลยเนี่ย มาถึงคาบสอนของผมและสวัสดีครับผมเป็นคุณครูใหม่ฝากตัวด้วยนะครับได้เลยจ้าโอเค เอาล่ะนักเรียน เนื่องจากจะใกล้วันที่เราต้องมาสอบกันแล้ว วันนี้คุณครูก็จะมาตรวจทรงผมกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ คนนี้ อืม ผ่านผ่านผ่าน โอเคผ่าน เอ๊ะคนนี้ล่ะ โอเคให้ผ่านเลย อืม แล้วคนนี้ล่ะ อืม ผ่าน คนนี้ล่ะ อืม ให้ผ่านดีไหมนี่ ให้ผ่านก็ได้ โอ้โห ทรงผมอะไร โอ๊ย ลืมไปนี่ ลืมตรวจเล็บด้วย เอิมไหนไหนดูเล็บหน่อย ผ่าน คนนี้ล่ะผ่าน ผ่าน มา ดูทรงผม โอ้โห เด็กแว้นหรือเปล่าเนี่ยเรา เปล่าครับคุณครู อันนี้ก็เหมือนกันทรงผมอีกี้ เออ ให้ผ่านก็ได้เว้ย อืม เล็บละผ่าน อันนี้ล่ะ อุ้ย ทรงผมนี้ผ่าน เล็บก็ผ่านอีกเช่นเคย อืม ให้ผ่านดีไหมนี่ แต่ก็ให้ก็แล้วกันผ่าน โอเค เล็บผ่าน ไม่ดำ เฮ้ย อันนี้เล็บยาวนะ แต่ไม่เป็นไรผ่าน อืม ผ่าน เล็บยาวนะ ต้องไปตัดหน้าผ่านผ่าน อืม ผมงอกหรือเปล่าเนี่ยเรา เปล่าครับคุณครู ผ่านผ่าน โอเคผ่าน อันนี้ล่ะ โอ้โห เออ โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมผมทองคนเดียวในห้อง ครูไม่ให้ผ่านนะ มันใกล้จะวันสอบแล้วต้องไปย้อมกลับเป็นสีดำ ทำไมเหรอคะคุณครู ทำไมคุณครูต้องให้หนูย้อมกลับเป็นสีดำด้วย นู่น ทำไมเพื่อนคนนั้นหัวม่วง หัวสีน้ำเงินถึงผ่านได้ล่ะคะ นี่ อย่ามาเถียงฉัน ไปเรียกพ่อแม่มา เรียกแม่หรือพ่อมาก็ได้ เออ ก็ได้ค่ะคุณครู โอเค เสียเวลาโทรหาแม่อีกโอ้ยเปลืองเงิน สมัยนี้ยิ่งหาเงินยากอยู่เนี่ย เออแม่ ครูเขาเรียกให้มาที่โรงเรียนน่ะ เร็วๆด้วยนะ โอ้ยไรเนี่ย คนกำลังซื้อของอยู่ที่ตลาดอยู่เลยเนี่ย เออเออเดี๋ยวแม่ไป ค่ะคุณแม่ เร็วๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เอิม อ้าว คุณครูเรียกฉันมาทำไมล่ะเนี่ย คนกำลังซื้อของอยู่ที่ตลาดอยู่เลย เนี่ยเห็นไหม ฉันกำลังรอ ซื้อผัดไทยอยู่เลยเนี่ย ฉันเลยต้องมาโรงเรียน ไว้แต่ละแม่รู้จักมือผิดคน เนี่ยฉันเลยต้องมาโรงเรียน ฉันกำลังเดินเลือกซื้อของอร่อยอร่อยอยู่เลยเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยคะคุณครู เอิมคุณแม่สีผมแบบนี้มาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าครับ เอิมเปล่าค่ะ พอดีเพิ่งไปย้อมมาเมื่อวานกับลูกค่ะ เอิมอ้าว อ้าวแม่ ทำไมเราได้มาอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะลูก อยู่ๆเราก็ได้มาอยู่ตรงนี้เฉยเลย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย